ก็คือตรงแผลบริเวณตรงหัวปีกมันจะมีรูอยู่เนาะน่าจะโดนกัดหรือว่าโดนกระแทกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็แผลเริ่มมีการติดเชื้อแล้วก็บวมอักเสบขึ้นแล้วก็บริเวณตรงหัวไหล่อะค่ะน้องกระดูกหัก
ไม่สามารถสมานได้เลยใช่ไหมครับ
สมานได้ค่ะแต่ว่าจะสมานกันแบบผิดรูปแต่ว่าคงไม่สามารถกลับไปบิน
อันนี้ก็เป็นกล่องที่ผมจะเอาใส่นกเขานะครับ ถ้าเกิดเรามีนกนะครับ หรือว่าเราจะเอานกไปหาหมอนะครับ เราต้องเอาใส่กล่องครับ เพราะว่าการใส่กล่องจะทำให้นกไม่แตกตื่น ไม่กลัว และก็ไม่พยายามที่จะบินนะครับ เป็นการ save ไม่ให้นกบาดเจ็บเพิ่มครับ ซึ่งกล่องก็จะทำการเจาะรูครับ เจาะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นนกเขาที่ผมเจอมานะครับ เมื่อวานที่เจอครับน้องหิวมากเลยครับ ปกตินกถ้าเราให้กินอะไรครับ มันจะไม่กินนะครับ แต่เมื่อวานพอให้ปั๊บกินเลยครับ เดี๋ยวเรามาจับนกลงกล่องกันเลยครับ ใส่มะม่วงไปให้ด้วยครับ น้องปีกหักฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาน้องไปให้หมอรักษาให้ครับ ผมก็ใส่กล่องเล็กๆแบบนี้ครับ กลัวน้องจะขยับ กลัวน้องจะบินตอนที่เราไปนะครับ ก็ใส่กล่องแบบนี้มืดๆ แล้วก็เจาะรูนิดนึงครับ อันนี้ก็น่าจะช่วยได้นะครับ ในการให้น้องปลอดภัยขึ้นครับ ซึ่งผมจะพาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงครับ เพราะว่าที่นี่จะรักษานกจรจัดครับ นกที่เราเจอทั่วไปนะครับ จะรักษาให้ฟรีเลยครับ ส่วนนกที่เราเลี้ยงเองค่าใช้จ่ายต่างๆ ผมไม่แน่ใจนะครับ สำหรับการเดินทางก็ search ตาม Google Map ได้เลยนะครับ ผมก็ search ว่าโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงครับ
In 400 meters, make a U-turn.
สำหรับใครที่ต้องการเอานกหรือสัตว์เลี้ยงของเรามาโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงครับ ให้ search แมคโครก็ได้นะครับ search มาที่แมคโครครับ จากนั้นครับโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆกันครับ นี่ตรงนี้ครับ เราจะจอดรถแมคโครแล้วเดินมาหรือว่าจะมาจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นนกผมเจอมันบินไม่ได้ปีกหักครับ
นกอะไรเอ่ยอ๋อก็เข้าโครงการอุปการะค่ะเดี๋ยวเราน่าจะรับเข้า
นกเขา เมื่อเรามาถึงก็ต้องมีการกรอกประวัติของเราที่อยู่ และก็ให้เราตั้งชื่อให้น้องด้วยครับ ซึ่งนกตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าร่ำรวย อ๋อที่นี่เขามีเป็นโครงการช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพวกนกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รับพวกสุนัขแมวหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเฉพาะพวกเป็นนกเป็นไก่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
นกเต่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับโอเค
ก็คือตรงแผลบริเวณตรงหัวปีกมันจะมีรูอยู่เนาะน่าจะโดนกัดหรือว่าโดนกระแทกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็แผลเริ่มมีการติดเชื้อแล้วก็บวมอักเสบขึ้นแล้วก็บริเวณตรงหัวไหล่อะค่ะน้องกระดูกหัก
ไม่สามารถสมานได้เลยใช่ไหมครับ
สมานได้ค่ะแต่ว่าจะสมานกันแบบผิดรูปแต่ว่าคงไม่สามารถกลับไปบินคือบินไม่ได้แต่ว่ากระดูกที่หักอะค่ะมันสามารถสมานกันเองได้แต่จะสมานกันแบบผิดรูปหน่อยเพราะว่าตรงตำแหน่งนี้มันศัลยกรรมได้ลำบากมากเพราะมันเป็นตรงหัวกระดูกพอดีเลยแล้วก็แถมตรงบริเวณเนื้อเยื่อดังกล่าวมันมีการติดเชื้อมีการอักเสบด้วยเพราะว่ามีโอกาสที่จะเสียปีกค่อนข้างเยอะแต่หลักๆในการรักษาก็คือให้ยาฆ่าเชื้อยาต้านอักเสบแล้วก็ทำแผลทุกวันเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าแผลโอเคขึ้นไม่มีหนองออกมาการติดเชื้อเริ่มลดลงการอักเสบลดลงเดี๋ยวเนื้อเยื่อรอบๆมันจะเริ่มยุบบวมแล้วก็แผลจะเริ่มสมานกันเอง แต่ว่าอาจจะไม่ได้สามารถกลับไปสู่ธรรมชาติได้แล้ว
ครับ
ก็อาจจะต้องหาบ้านเลี้ยงต่อไปเนาะ ใช่ถ้าเกิดว่าติดเชื้อมีหนองออกมาหลังจากให้ยาไปแล้วก็คงต้องตัดออกเพื่อไม่ให้มันติดเชื้อเพิ่มเติมแต่เท่าที่หมอดูจากแนวโน้มแล้วอะค่ะยังไม่ถึงขั้นต้องตัดออกก็ได้แต่ว่าต้องอาศัยการทำแผลทุกวันแล้วก็ต้องได้ยาฆ่าเชื้อด้วยเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อ
ได้ นานไหมครับกว่าจะหาย
หมอว่าน่าจะเป็นสัปดาห์
ครับถ้าผมไม่ได้เอามาก็คือแผลติดเชื้อมันก็จะแบบเสียชีวิตไปเองเลยใช่ไหมหรือว่ามีโอกาสรอด
หมอเคยเจอที่ส่วนใหญ่จะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตในภายหลังถ้าเกิดว่าเป็นแผลภายนอกแผลถลอกแล้วก็หักข้างในอันนี้ไม่มีปัญหาบางตัวหายเองของเขาเองก็มีส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแผลเป็นรูอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเกิดการติดเชื้อแทรกเข้าไปจากรูแผลเข้าไปตรงบริเวณของกระดูกที่หักอีกทีนึงทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบเลือดอีกทีส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกินไม่ได้ซึมลงแล้วก็ป่วยตายในที่สุด
อ่า ถ้าเกิดแบบคนอยู่ต่างจังหวัดไกลๆแบบมาไม่ได้อย่างเนี้ยเรามีวิธีแบบรักษาพื้นฐานเพื่อมันให้มันมีชีวิตรอดได้ไหม
ถามว่าพื้นฐานต้องดูลักษณะแผลถ้าเป็นแผลถลอกนิดๆหน่อยๆอะค่ะล้างแผลแต้มยาพันแผลพวกเบตาดีนน้ำเกลือล้างแผลเนี่ยได้เหมือนกันเหมือนของคนเลยแล้วก็หาผ้าก๊อซปิดไว้ไม่ให้แบบมีเชื้อโรคเข้าไปแทรกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องได้ยาอย่างอื่นถ้าจำเป็นนะถ้าแบบเป็นแผลโพรงลึกๆอะอาจจะต้องได้ยา
อ่า อืม อ่าครับ
พวกยาฆ่าเชื้อต่างๆซึ่งยาบางอย่างตามร้านขายยาก็มีถ้าเบื้องต้นก็เนี่ยแหละ หลักๆก็ถ้าได้มากๆกกไฟแล้วก็หาพื้นที่ให้แคบๆให้เขาอยู่ก่อนสมมติว่าเรามีในกล่องเป็นหรือว่าเป็นตะกร้าเล็กๆอะค่ะแล้วก็หาไฟกกขึ้นมาข้างบนนิดนึงเพราะว่า
อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิร่างกายต่ำมากๆเขาก็แย่ได้เหมือนกันแล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วย
อ๋อคุณหมอปกติที่เนี่ยถ้าเกิดมีแบบพวกสัตว์ปีกมาเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนไปเลี้ยงก็จะหาบ้านให้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ บางตัวที่ปล่อยได้เราก็หาที่ปล่อยอะค่ะ
ครับ
แต่ถ้าตัวที่ปล่อยไม่ได้ส่วนใหญ่เราก็จะเลี้ยงดูไปก่อนยกเว้นแต่แบบบางเคสเขา สามารถรับไปดูแลได้เพราะแบบมันจะมีบางบ้านเหมือนกันที่เขาแบบรับอุปการะพวกพิราบอะไรเงี้ยที่เขาช่วยเหลือมาเขาก็ช่วยไปเลี้ยงให้ก็มีแต่ถ้าไม่มีใครเลี้ยงทางเราก็เลี้ยงไว้ต่อจ้ะ
อันนี้ไม่ต้องดามไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะก็คือเดี๋ยวไอ้ผ้าพันแผลที่หมอจะพันไว้อะมันจะล็อกช่วงตรงหัวไหล่พอดี อืม โอเค เนี่ยค่ะผ้าพันแผลหมอพันไว้ค่อนข้างหนาไม่ให้มันมีสิ่งสกปรกเข้ารูแผลไปเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ด้วยความที่ผ้ามันหนาค่ะมันก็จะเหมือนเป็นการดามไปไกลๆด้วยเพราะว่ามันตำแหน่งใกล้เคียงกับตรงตำแหน่งที่หัก
ครับ ครับ
ก็เลยไม่จำเป็นต้องแบบพันรอบตัวอะไรนะแต่ว่าคงต้องให้เขาพักพื้นที่แคบๆไปก่อนแล้วก็ต้องได้ยาก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้หมอฉีดยาไปก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะ 93 93เป็นเมื่อกี้เป็นต้านอักเสบจ้ะแต่เนี่ยฆ่าเชื้อ อันนี้จะเจ็บนิดนึงเพราะว่ายาเยอะหน่อย ชื่อ หลักๆในการรักษาก็คือให้ยาฆ่าเชื้อยาต้านอักเสบแล้วก็ทำแผลทุกวันเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
นานไหมครับกว่าจะหาย
หมอว่าน่าจะเป็นสัปดาห์
ครับ